เออเจ็ดพันกว่าบาท
อ่ะ
โอ๊ย
บอกเป็นครั้งแรกในชีวิตที่พาลูกวันพ่อวันวันแม่ไงพาลูกไปเที่ยว
ก็วันนั้นไปก็ลูกพี่ไม่ไปด้วยใช่ ไปงานแต่งงานลูกสาวลูกพี่แวะกินที่เขื่อนลำตะคอง
โอ๊ ยแม่
เอายังเนี่ยพอยัง
โอ้โห
อืม
โน่นตรงโน้นอีกยังอยู่
อ๋อโอ้ตังวงเขามาใส่ใช่เล็ก
โอ๊ ยแม่
บ้าน
อืม
โน่นตรงโน้น
พอพอเดี๋ยวแดดร้อนเลย
ตายนี่เคลียร์หลังคารถเขาเนี่ย
เดี๋ยวแดดร้อนปล่อยมาเลย ตรงเนี้ยปล่อยมันตรงนี้ปล่อย เดี๋ยวแดดเออเดี๋ยวแดดร้อน
แม่อย่า
แมงวี
บอกอีกเจ้าหนึ่งสาม
เจ็บ
โอ้เจ็บอ่ะ
พันกว่าบาท
โอ๊ยแม่
บอกไม่เอาเรื่องกูจะไปถึงทหารเลย
โอ๊ ย
ว่าไง
โอ๊ยแล้ว
อยู่แล้วนะหนูก็ตรวจดูเอาเอง
บอก บอกเผลอๆอีร้านเนี้ยแบบห้าม
มันยังเจ็บ
เอายังเจ็บก็หยุด
ขายสอยยุทธว่าไง
หายใจลึกๆ
ห้ามขายเลย
หายใจลึก
ไปนั่งร้องไห้แม่นบ้างไปมึงอ่ะ
มันแบบเอาเปรียบมันบอกเอาเปรียบคน
บางแสนหาดทรายอะเหรอ
คนบริโภค นั่นแหละแถวใต้ใต้ทะเลนั่นน่ะไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
ไปแต่นั่งร้องไห้เข้า
เรื่องไม่ถูก
ๆ อืม
โอ๊ย
มันจะซื้อกุ้ง
ร้องจนไม่รู้จะร้องยังไงแล้ว
ลูกมึงจะได้เห็นมั่งเออมันลำบาก
สามร้อย สามร้อยอ่ะ
ร้องจน
ร้องไห้แมนมั่งมึงอ่ะ
ไม่มีน้ำตาจะไหลแล้ว
แต่ ตามก็มันก็เอามาเท่าไหร่นี่
ว่ามึงจะไปกรุงเทพไม่ใช่เหรอแต่
ไอ้กุ้ง กุ้งไม่ใช่สามร้อยสี่ร้อย
จะไปกรุงเทพ
ไปอะเด
สอยยุทธมาว่าแล้วมันมีกี่ตัว
ไม่ทำอะไรอ่ะ
ไปน้องเรา